ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ คุณบำรุง จิระอรุณ
เมตตามหามงคลแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ หลั่งไหลกันมาทำบุญละพรหลวงพ่อคูณ
สวัสดีครับ ผมบำรุง จิระรุณครับ ผมจบเศรษฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ <coughs> จบแล้วมีโอกาสร่วมงานกับธนาคารกรุงเทพจำกัดนะครับ ผมทำงานที่นี่ แปด ปีครับ ตำแหน่งสุดท้ายเป็นผู้จัดการสาขานะครับ มีประสบการณ์ในแวดวงการธนาคาร ยี่สิบ กว่าปีครับ ก็ปฏิเสธธุรกิจนี้มา ห้า ปีครับ ถามว่ารู้จักธุรกิจนี้ได้อย่างไรก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ พี่สาวแท้ๆของแฟนนะครับ พี่อีทพวงแก้วมาแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่อีทพวงแก้วหน่อย แฟนผมเป็นอาจารย์อยู่เซนต์จอห์นนะครับ ก็สมัครด้วยความเกรงใจ สมัครแล้วก็ใช้สินค้ามา ห้า ปี แต่สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเธอสวยขึ้นแบบไม่เกรงใจใครครับ ปรบมือให้พี่พันธ์นวิยองหน่อยครับ ผมไม่ใช้สักชิ้นนะครับ ผมใช้แต่สบู่ไอ้ก้อนเขียวๆอยู่ก้อนเดียวนะฮะ ปฏิเสธปฏิเสธยังไงบ้าง เวลาพี่เขามาเยี่ยมที่บ้านเนี่ย สวัสดีเสร็จผมหลบเข้าห้องนอนเลย กลัวเขาชวนทำเอายองฮะ นะครับสองคือพี่เขาเอาสินค้ามาให้ทดลองใช้ฟรี ก็ไม่ยอมใช้ครับ กลัวว่าใช้ดีเดี๋ยวต้องซื้อเขาต่ออ่าเราเรารู้สึกว่าสินค้ามันราคาแพงนะครับสามคือธุรกิจเนี้ยเขาให้สมัครร่วมได้ ผมก็ไม่ยอมสมัครครับ ผมกลัวว่าเดี๋ยวธนาคารรู้เขาจะไล่ผมออก แล้วสุดท้ายก็คือว่าผมมีโอกาสเห็นรายได้ของพี่เขาตอนที่พี่ธวัฒน์แฟนพี่เสียชีวิตนะครับ statement เนี่ยได้ต้องหลายแสนบาทต่อเดือน แต่เชื่อไหมครับ ผมก็ไม่ทำเพราะผมคิดว่าผมทำไม่ได้ ผมปฏิเสธธุรกิจนี้ แต่ผมหาธุรกิจอื่นทำเพราะว่าในในชีวิตผมผมคิดว่าผมจะไม่เป็นลูกจ้างใครไปตลอดชีวิตนะครับ สุดท้ายจะไปเปิดร้านสะดวกซื้อค่ะ พี่เขาเลยบอกว่าให้ลองมาศึกษาธุรกิจนี้นะครับ ยี่สิบสี่เออโทษนะยี่สิบสามตุลาปีสองห้าสี่เก้าครับผมมาฟังธุรกิจนี้ด้วยใจที่เปิดรับ ก็พบว่าธุรกิจนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดนะ ธุรกิจนี้มูลค่ามหาศาลมากๆนะครับ มูลค่าการตลาดร่วมสี่ล้านล้านบาทเนี่ยมัน เรากำลังจะไปทั่วโลกนะครับ ทีนี้ ถามว่าทำธุรกิจนี้ได้อะไรบ้าง เออโทษนะครับผมจะเล่าให้ท่านฟังว่าช่วงแรกๆที่ผมมาทำธุรกิจนี้เนี่ย ครั้งแรกเนี่ยผมเดินวนโต๊ะเขาสามรอบ ตอนนั้นอยู่สำนักงานใหญ่เป็นผู้จัดการอยู่ที่สำนักงานใหญ่แบงก์กรุงศรีนะฮะ เพื่อนเป็นเพื่อนรุ่นน้องเศรษฐศาสตร์จุฬาเป็นเพื่อนผู้จัดการ เชื่อไหมผมผมไม่กล้าชวนอ่ะเดินวนสามรอบแล้วก็กลับมา แต่ว่ามาอบรมกับอาวิยองอะคาเดมี่เนี่ยเขาสอนบอกว่าให้เราคิดว่ากำลังจะให้อะไรใครอยู่นะครับ ครั้งที่สองเขาก็สมัครกับผมนะครับ ปรบมือให้กับอาวิยองอะคาเดมี่หน่อยนะครับ เอ่อถามว่าทำธุรกิจนี้ได้อะไรนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องรายได้นะครับผมทำธุรกิจนี้หนึ่งปีครึ่งนะครับขึ้นสโมสรเงินล้านนะครับมีได้สะสมครบหนึ่งล้านบาทนะตัดสินใจไล่เจ้านายออกจากชีวิตเลยครับปรบมือให้ความกล้าหาญชาญชัยผมหน่อยนะครับ ผมทำธุรกิจนี้สามปีนะครับขึ้นตำแหน่ง Group Executive นะครับมีรายได้แตะหกหลักนะครับจัดตั้งบริษัทชื่อบริษัทอรนุช International Group จำกัดชื่อนี้มีความหมายครับ เพราะว่าเขาเป็นชื่อภรรยาผมนะ เขาบอกว่าผู้ชายที่ให้เกียรติยกย่องภรรยาจะประสบกับความสำเร็จและร่ำรวยถ้าเชื่อผมปรบมือให้ผมอีกหน่อยนะครับ ในชื่อบริษัทมีคำว่า International ครับเพราะธุรกิจเรากำลังจะไประหว่างประเทศนะครับธุรกิจนี้เริ่มอาวิยองเริ่มจากประเทศไทยนะครับเราไปกัมพูชาแล้วเราไปมาเลเซียแล้วในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจจะไปเวียดนามนะครับอินโดนีเซียอินเดียจีนทั่วเอเชียและก็ทั่วโลกเหมือนกับที่ยูนิเวอร์จำหน่ายสินค้าอยู่ทั่วโลกครับ นะครับ ผมจะยกตัวอย่างรายได้อีกอันหนึ่งก็คือพี่อีทพวงแก้วคนที่แนะนำผมนะครับ รายได้สะสมเนี่ยจะร่วมสามสิบล้านบาทแล้วถ้าพี่เขายังทำงานประจำนะครับเป็นอาจารย์นะครับเงินเดือน สองหมื่น กว่าบาทนะครับเรียกว่าตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดอีกสามชาติยังไม่ได้เลยครับปรบมือให้รายได้ที่ดีธุรกิจของอวยองหน่อยครับ สิ่งที่ผมได้รับอันดับสองก็คือเรื่องของท่องเที่ยวครับ ให้ท่านเดาผมเป็นอดีตผู้จัดการแบงก์ประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีทำงานมาขนาดนี้เนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศมาสักกี่ประเทศดีครับ ระหว่างที่ท่านคิดผมก็เฉลยซะเลยว่าไปมาตั้งหนึ่งประเทศนะประเทศนั้นคือประเทศสิงคโปร์ไปก็ไปฟรีแบงก์เทพพาไปครับแต่ในอุตสาหกรรมนี้ผมไปมาร่วมยี่สิบประเทศครับผมทำทริปท่องเที่ยวสูงสุดบริษัทมาสามครั้งนะครับและตั้งแต่ทำอวยองมาไม่เคยพลาดเลยแม้สักครั้งเดียวของทริปอวยองครับทริปแรกนะครับไปออสเตรเลียนะครับ สองที่นั่งสูงสุดบริษัทนะครับพาลูกชายสองคนนะครับขึ้นเครื่องบินครั้งแรกกับอุตสาหกรรมนี้ครับปรบมือให้ความสวยงามของอุตสาหกรรมนี้หน่อยนะครับทริปที่สองคุนหมิงลี่เจียงนะครับสามที่นั่งนะครับทริปที่สามเยอรมันเช็กออสเตรียสองที่นั่งครับสูงสุดบริษัทเช่นกันนะครับสามทริปนี้นะครับนอกจากนั้นยังมีทริปสองที่นั่งหนึ่งที่นั่งไม่ว่าจะเป็นมาเก๊าจูไห่ปักกิ่งนะครับเซี่ยงไฮ้เกาหลีใต้นะครับสหรัฐอเมริกานะครับและกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียนะครับสวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กฟินแลนด์นะครับทริปสแกนดิเนเวียเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าทริปของโลกที่ราคาแพงที่สุดในโลกนะครับมูลค่าต่อหัวร่วม สองแสน บาทต่อคนผมก็ไปสัมผัสมาแล้วครับถ้าท่านไม่ทำธุรกิจนี้วันหนึ่งจะมีลูกหลานของท่านพูดถึงท่านว่าอย่างนี้ครับโอ้โหเสียดายจริงๆเลยบรรพบุรุษเราทำไมไม่มีวิสัยทัศน์เลยไม่ทำมาวิยองอ่ะ แต่จะมีลูกหลานในกลุ่มหนึ่งพูดถึงท่านว่าอย่างนี้ครับโอ้โหบรรพบุรุษเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยทำมาวิยองไม่เป็นมรดกให้พวกเราครับชีวิตท่านเลือกเองได้ครับท่านจะเลือกแบบแรกก็ได้แบบหลังก็ได้ครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะเลือกแบบหลังมาทำมาวิยองร่วมกันเติบโตในประเทศไทยและเติบโตไปทั่วโลกครับผมทำได้คุณก็ทำได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กูให้มึงก็แล้วแต่พวกมึงจะนึกถึงชั่วดี
สุดยอดไหมครับ สุดยอดไหมครับ คุณบำรุง จิระอรุณนะครับ ตลอดระยะเวลา